โอเคสวัสดีครับ วันนี้จะมา รีวิวเต็มๆแล้วกับไม้ Aqua Thermo Hinoki นะครับผม ตัวนี้เป็นไม้รุ่นล่าสุดของ Aqua ที่เราผลิตร่วมกันกับ Loki นะครับ ตัวนี้โครงสร้างจะเป็น5+2นะครับ หน้าไม้ข้างนอกเป็น Hinoki ที่ผ่านการ heat สมชื่อเลยก็คือผ่านความร้อนมานะครับ เป็น Thermo Hinoki X Carbon ชั้นคาร์บอนไม่ได้หนามากนะครับ มีเพื่อกระจาย sweet spot ให้กว้างขึ้น ความแรงแรงกว่าไม้ธรรมชาติแน่นอน แต่ว่าไม่ได้แรงแบบจนมือใหม่เอาไม่อยู่นะครับเราลองฟังเสียงกัน เพื่อนๆอาจจะเคยได้ยินจากหลายๆคลิปแล้วแหละ ไว้ผมจะให้ฟังเสียงที่แปะยางแล้ว อันนี้ GTX สีแดง ปักกิ่ง 5 สีดำนะครับผม แล้วก็ผมจะเอายางเซตนี้ไป test ที่หมู่บ้านพิชาลมเกล้านะครับผมตอนหลังจากเก็บบูธนั่นแหละ วันนี้อยู่กันที่งานแข่งชิงแชมป์สโมสรนะครับเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะ งานจัดถึงวันที่ 28 นะครับผมหน้างานมีราคาพิเศษเพียบไปดูโปรโมชั่นใน โพสต์ทางเพจได้เลย โอเค ไป test ไม้กัน
แล้วลองแล้ววันก่อนลองไม้โบนี่แหละยางจีนนี่แหละ
เป็นไง
เลยบอกว่าอยากจะหายางจีนมาตีบ้างเลย
ยางจีนครับ แล้วพี่เปิดทางขนาดนี้แล้วก็
มันไม่มีใคร น้องเป็นคนยังไงพี่ก็รู้กันอยู่แล้ว
ประมาทร่วม
ต่างประเทศมีขอโทษกันไหมเนี่ยไม่มีใช่ไหมเวลามาซ้อม
มีบ้าง มีบ้าง
ก็ไม่เยอะแบบไทยใช่ไหม
ใช่
โอ้โห
ไม่จำ
แต่ว่าเราไม่สอนเอง
เราต้องทำใหม่
เดียว ไอ้ยา
สรุปคร่าวๆนะฮะไม้นี้ที่แบบไป test มานะเป็นไม้ที่มีแรงค่อนข้างมากสำหรับผมนะสำหรับผมคือมันมีแรงให้ใช้อ่ะเหลือๆก็คือเราไม่ต้องเติมเองตีสนุกไม่เหนื่อยนะครับแต่ว่าอาจจะเป็นไม้ที่แอบเลือกยางนิดนึงนะครับคือถ้าเขาได้ยางที่ match กับเขาเนี่ยเขาจะออกมาแบบดีมากไม่ผิดหวังเลยก็คืออย่างที่ผมเอาไปลองเนี่ยจะเป็น forehand เป็นปักกิ่ง5สีดำ backhand เป็น GTX สีแดงผมยังรู้สึกว่าฝั่ง GTX เนี่ยสำหรับอันนี้เขาบอกว่าเป็นความเห็นส่วนตัวฝั่ง GTX เนี่ยยังแรงไปนิดนึงสำหรับผมคือถ้าได้ยางที่มัน soft กว่านี้หน่อยเนี่ยน่าจะฟินเลยส่วน forehand ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรใครสนใจจัดได้ครับมีโปรโมชั่นอยู่นะฮะช่วงเปิดตัวไป